สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับแล้วก็ไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ 12 เป็นการพบกันระหว่างนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับลูตันทาวน์นะครับโดยจะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ 11 นะครับเวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับแหมเป็นช่วงโปร 11-11 พอดีนะครับความพร้อมของทีมฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดบอลพนันถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับยกให้เอริกเทนฮากเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งนะฮะที่จะถูกไล่ออกจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบ่อนพวกนี้ออกราคามาแล้วก็มักจะแม่นซะด้วยนะครับแล้วต้องยอมรับจริงๆว่าในช่วงเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ค่อยมีความน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับสามารถที่จะแพ้ชนะเสมอออกได้3หน้ากับทุกทีมเลยทีเดียวนะครับวันไหนเนี่ยฟอร์มฝืดยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับวันไหนที่ฟอร์มดีก็ยิงได้ 3-4 ลูกก็มีเหมือนกันนะครับเราก็ต้องดูว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยเข้าฝักเข้าฟอร์มกันแค่ไหนนะครับแล้วก็เวลาที่โดนยิงนำเยอะๆเนี่ยมักจะถอดใจนะครับนักเตะผู้เล่นต่างๆก็ไม่อยากจะเอาไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากจะสู้ต่อนะอย่างนัดที่ผ่านมาเจอกับโคเปนเฮเกนเนี่ยนะครับโดนไปตีเสมอ 2-2 นะครับเหลือ 10 คนก็เหมือนไม่เอาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ทางเอริกเทนฮากแล้วก็ลูกทีมนั่นแหละว่าจะสามารถนะครับกู้ศรัทธานะครับในการเล่นในบ้านครั้งนี้ได้ไหมนะครับในส่วนของลูตันทาวน์นะครับนัดที่แล้วสร้างเซอร์ไพรส์อย่างโอ้โหเรียกว่าหักปากกาเซียนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยก็ทายไว้ที่ผู้ชนะ 3-0 แน่นอนนะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยโหเล่นได้ดีมากนะผู้รักษาประตูก็เหนียวนะครับตอนนี้เนี่ยผู้จัดการทีมร็อบเอ็ดเวิร์ดนะครับยืนยันว่าเขาภูมิใจกับทีมชุดนี้มากนะเป็นทีมที่ไม่ได้เงินถุงเงินถังเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นยันเสมอกับลิเวอร์พูลได้นะครับอันนี้โอ้โหถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยอันดับก็คืออยู่อันดับที่ 18 นะครับอยู่เหนือบอร์นมัธนะครับผลที่ดีด้วยที่ดีกว่านะครับด้วยผลต่างประตูได้เสียนะครับมีคะแนนนำหน้าเพื่อนร่วมทีมอื่นๆเนี่ยนะครับอยู่แค่2แต้มนั่นเองในโซนตกชั้นนะครับแล้วก็ทำรูการตามสถิตินะครับลูตันมักจะยิงได้นัดละลูกนะครับแล้วก็จะชนะลูตันได้เนี่ยต้องยิงลูตันให้ได้2ลูกขึ้นไปนะครับก็อยู่ที่แมนยูแล้วแหละนะครับว่าจะสามารถยิงได้ไหมแล้วเกมรับลูตันจะเล่นได้เหมือนกับนัดที่เจอลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับ Head to Head และสถิติที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมนะครับเจอกันมาแล้ว40 ครั้งแมนยูชนะ 29 นะครับลูตันชนะ 4 และเสมอกันไป 3 นัดโอ้โหสถิตินี่คมมากๆเลยทีเดียวแต่ว่าชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยแพ้ชนะเสมอได้กับทุกทีมเหมือนกันนะครับลูตันไม่ชนะใครมา5เกมแล้วนะครับแล้วก็เสียประตูมาแล้ว13 นัดที่ลงเล่นพูดง่ายๆคือเสียทุกนัดนั่นเองนะครับแมนยูถ้าเล่นในบ้านนะครับตอนนี้เนี่ย6นัดมี2นัดที่ยิงประตูไม่ได้นะครับแล้วค่าเฉลี่ยการยิงประตูเนี่ยเวลาเล่นในบ้านคือ 1.98 ประตูต่อนัดนะครับก็ตีเฉลี่ยไว้เกือบๆ2ลูกต่อนัดนะครับแล้วก็ลูตันเวลาเป็นทีมเยือนจะยิงได้ประมาณ 1.11 ประตูต่อนัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแมนยูยิงได้2ลูกโอกาสชนะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นใครไปไม่ได้ครับตอนนี้นำดาวซัลโวของฟุตบอลยุโรปนะครับลาสมุทฮอยลุนนะครับก็ตอนนี้เนี่ยยิงในแชมเปี้ยนลีกไปเพิ่มได้นะครับอีก2ประตูนะครับแล้วก็ทำให้นำเป็นดาวซัลโวที่5ประตูนะครับแต่ว่าในลีกเนี่ยยิงไม่ได้เลยนะอาจจะเพราะว่า โดนเปลี่ยนตัวออกบ่อยนะครับเวลาแก้เกมเอริกเทนฮากมักจะเปลี่ยนฮอยลุนออกผมก็ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนยังไงนะครับคือฮอยลุนเล่นดีอ่ะแต่พักบอลได้ชงกินเองได้แต่เปลี่ยนออกอันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าลงเล่น8นัดยังยิงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ปีกขวาอย่างอันโตนี่ปีกซ้ายอย่างแรดฟอร์ดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบจ่ายบอลให้ฮอยลุนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของลูตันทาวน์นะครับคาตันมอริสศูนย์หน้าตัวเป้าชาวอังกฤษนะครับลงเล่น11นัดยิงไป3จ่ายอีก1ตัวนี้เป็นความหวังที่สูงสุดของลูตันแล้วนะครับที่จะยิงแมนยูด้วยกองหลังที่หลวมๆในช่วงเวลานี้นะครับ11ตัวจริงที่น่าจะได้ลงเล่นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยด้วยจำนวนนักเตะที่มีตัวเจ็บเยอะนะครับตัวเลือกมีไม่มากบางตำแหน่งก็ต้องทนใช้ไปก่อนนะครับทำให้เอริกเทนฮากก็ต้องกล้า drop คนที่ห่วยๆบ้างนะในบางตำแหน่งนะครับคือฟอร์มเนี่ยนะครับบางคนมันก็ไม่ไหวจริงๆก็คงต้องอย่าฝืนนะครับไม่ไหวอย่าฝืนเดี๋ยวแฟนบอลจะเกลียดเอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมาในสูตร 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูใช้อังเดรโอนาน่านะฮะแล้วก็ เป็นกองหลัง4คนนะครับแบ็คขวาใช้อารอนวัตบิกซาก้านะครับเซนทาฟ2คนวารานน่าจะกลับมายืนคู่กับ แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยทางด้านซ้ายน่าจะใช้ ทางดาโลนะครับเพราะว่าน่าจะดูดีกว่าเซกิโอเรกิรอนนะครับกลางรับ2คนแม็กโทมิโนเอน่าจะได้จับคู่กับอาราบัตลองเปลี่ยนคู่ดูบ้างนะเผื่อจะดีขึ้นนะครับกองกลางตัวรุกนะครับ3คนเนี่ยปีกขวาน่าจะเป็นแรดฟอร์ดบูโน่ตรงกลางซ้ายเป็นกานาโชนะครับแล้วก็ตัวเป้าฮอยลุนนะฮะอันนี้คือต้องลุ้นว่าให้ซ้ายขวาได้จ่ายเข้าเป้ากันนิดนึงนะครับทางด้านลูตันนะครับในเมื่อแผนการเล่นที่ใช้กับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้ดูมีเรียกว่าโอเคเลยนะครับหยุดเกมรุกของลิเวอร์พูลได้แล้วโต้กลับสวยๆได้หลายจังหวะนะครับน่าจะใช้ชุดเดิมไปก่อนนะครับในแผน 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูสุดเหนียวนะครับโทมัสคามินสกี้นะครับโอ้โหตัวนี้เนี่ยทีมใหญ่ๆเริ่มจับตามองนะครับเพราะเหนียวจริงๆนะฮะกองหลัง3คนใช้ทอมล็อกเยอร์นะครับกาเบรียลโอโชแล้วก็ เทเดนเมนจี้นะครับอดีตเด็กปั้นแมนยูนะครับกลาง4คนนะครับน่าจะใช้วิงแบ็คขวาเป็นอิกซ่าคาโบเร่นะครับที่ยิงมาจากแมนซิตี้วิงแบ็คซ้ายนะครับใช้เอลฟี่ดอตตี้นะครับกลางรับ2คนก็จะเป็นนาคัมบ้าและลอสบัคลีย์นะครับอดีตเด็กเก่าของเอเวอร์ตันนะครับมิดฟิลด์ตัวรุก2คนนะครับน่าจะเป็นเทาเซนนะครับกับออกบอนเน่นะฮะกองหน้าตัวเป้านะครับมีกาตันบริซีนคนเดียวนะครับทัศนะนัดนี้นะครับให้เดาเลยนะแมนยูพลาดไม่ได้เลยครับถ้าพลาดนัดนี้แพ้คาบ้าน เอริกเทนฮากน่าจะโดนปลดแล้วแหละนะครับแต่ผมมั่นใจว่านัดนี้แมนยูชนะแน่นอนนะครับให้ไปทางชนะ2-1กันละกันนะครับคราวนี้นะครับถ้าเกิดหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับในช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ TikTok ของไปดูบอลด้วยนะครับเราเป็นเพจที่พาเพื่อนๆนะครับไปจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลต่างประเทศนะครับบอลลีกสูงสุดอังกฤษสเปนนะครับเยอรมันอิตาลีบอลยูโร 2024 นะครับเราก็มีจัดนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี 2022-2023 นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟน Manchester United นะครับก็จะมีจัดทัวร์แดงเดือดนะครับเมษายน 2024 นะครับติดตามได้เลยครับ Line @gotostadium นะครับเพจ gotostadium นะครับหรือเพจไปดูบอลนั่นเองนะครับเราการันตีออกทริปได้จริงไม่สู่ของไทยนะครับปี 2022-2023 นะครับด้วยประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า 100 นัดนะครับนอกจากนั้นใครสนใจหาตั๋วฟุตบอลต่างประเทศอยากเดินทางไปดูเองเนี่ยเราให้คำปรึกษาฟรีแล้วก็มีตั๋วจำหน่ายนะครับเข้าดูได้จริงนะครับไม่ทิ้งไม่เทแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ